สวัสดีค่ะ เด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องเรียนครูแอ้นะคะสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่กันกับอักษรกลางนะคะ ซึ่งเมื่อคราวที่แล้วนะคะ คุณครูกีตาร์ได้พาเด็กๆอ่านผันวรรคอักษรกลางนะคะ โดยใช้อวัยวะที่มีในร่างกายนั่นก็คือมือและนิ้วมือใช่ไหมคะ ที่มาเป็นสื่อในการเรียนในครั้งที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเด็กๆจำได้ไหมคะว่านิ้วมือนิ้วไหนแทนด้วยเสียงอะไร เด็กๆจำได้ไหม ถ้าเด็กๆจำได้เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกันนะคะ นิ้วมือนิ้วแรกก็คือนิ้วโป้งแทนด้วยเสียงสามัญใช่ไหมคะ นิ้วชี้แทนด้วยเสียงเอก นิ้วกลางแทนด้วยเสียงโท นิ้วนางแทนด้วยเสียงตรี และนิ้วก้อยแทนด้วยเสียงจัตวา ใช่ไหมคะ ที่คุณครูกีตาร์ได้พาเด็กๆอ่านผันวรรณยุกต์อักษรกลางไปแล้วนะคะ เด็กๆหลายคนสนุกสนานและกลับไปทบทวนกันต่อจริงหรือเปล่าคะเอาละค่ะ ต่อไปคุณครูอยากจะทบทวนในอย่างที่สองนั่นก็คืออักษรกลาง เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ถูกต้องค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว เดี๋ยวมีตัวอะไรบ้าง ไปทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนั่นเองค่ะ ซึ่งมีวิธีการท่องจำว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ ท่องจำว่า ไก่จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นผลมาจากการที่เด็กๆหมั่นทบทวนแล้วก็ฝึกฝนการอ่านกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งทำให้เด็กๆมีความจำที่คงทนและจำได้ว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว มีวิธีการท่องจำว่าอย่างไรใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับคุณครูกีตาร์นะคะ ซึ่งคุณครูกีตาร์จะพาเด็กๆประสมอักษรกลางกับสระ ซึ่งวันนี้สนุกสนานไม่แพ้จากเมื่อครั้งที่แล้วแน่นอนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับคุณครูกีตาร์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูกีตาร์นะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูกีตาร์พาพวกเราผ่านวรรณยุกต์ในอักษรกลางไปทั้งหมด 5 เสียง โดยใช้นิ้วมือจำได้ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาประสมอักษรกลางกับสระกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฝึกประสมอักษรกลางกับสระนะคะ เรามาทบทวนกันค่ะว่าอักษรกลางมีตัวอะไรบ้าง อักษรกลางนะคะมีทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกประสมอักษรกลางกับสระกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ จอจาน สระอา จออาจา ตอเต่า สระอี ตออีตี ปอปลา สระอือ ปออือปือ กอไก่ สระอู กออูกู ดอเด็ก สระเอ ดอเอเด บอใบไม้ สระแอ บอแอแบ ออ่าง สระโอ อโอโอ จอจาน สระอ จออจอ ตอเต่า สระเออ ตอเออเตอ ปอปลา สระเอีย ปอเอียเปีย กอไก่ สระเอือ กอเอือเกือ ดอเด็ก สระอัว ดออัวดัว บอใบไม้ สระไอ บอไอใบ ออ่าง สระเอา อเอาเอา เป็นยังไงกันบ้างคะ อักษรกลางผสมกับสระเสียงยาว ต่อไปเรามาดูอักษรกลางผสมกับสระเสียงสั้นกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ กอไก่ สระอะ กออะกะ ดอเด็ก สระอิ ดออิดิ บอใบไม้ สระอึ บออึบึ ออ่าง สระอุ ออุอุ จอจาน สระเอะ จอเอะเจะ ตอเต่า สระแอะ ตอแอะ แตะ ปอปลา สระโอะ ปอโอะ โปะ กอไก่ สระเอาะ กอเอาะ เกาะ ดอเด็ก สระเอะ ดอเอะ เดอะ บอใบไม้ สระเอีย บอเอีย เบีย ออ่าง สระเอือ อเอือ เอือ จอจาน สระอัว จออัว จั่ว ตอเต่า สระอำ ตออำ ตำ ปอปลา สระไอ ปอไอ ไป เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การฝึกประสมสระกับอักษรกลาง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้ฝึกอ่านประสมอักษรกลางกับสระกันไปแล้ว เด็กๆมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะว่าอักษรกลางเมื่อไปรวมกับสระต่างๆที่คุณครูได้นำมาให้แล้วออกเสียงแต่ละตัวว่าอย่างไรใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องหมั่นทบทวนกันอยู่เสมอนะคะเมื่อกี้คุณครูกีตาร์ฝากให้เด็กๆทุกคนทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่ได้เรียนในวันนี้กันบ่อยๆ และคุณครูแอ้ก็ฝากเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ